สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนปั้มไลค์อีโมจิคนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th นะครับ อพอ search เข้ามาแล้วนะครับ จะเจอเว็บของเราอันแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ของเรานะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอช่องสี่ช่องนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกสองอันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์แล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ยอดเงินคงเหลือนะครับ ออเดอร์ทั้งหมดของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนปั้มไลค์อีโมจิคนไทยแท้ล้วนมีตัวตนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ถูกใจโพสต์รูปคนไทยแท้มีตัวตนนะครับ บริการแนะนำนะครับ ให้คลิกเข้าได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ บริการก็ให้ทุกคนเลือกอีโมจิที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองซัก อ่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็นหัวใจแล้วกันนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ทุกคนเอาลิงก์โพสต์ที่ทุกคนต้องการจะปั๊มได้เลยนะครับ วิธีวิธีการนะครับ ให้ไปที่หน้าเฟซของเรานะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นโพสต์นี้นะครับ ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะก่อนทุกครั้งด้วยนะครับ แล้วก็ลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำห้าสิบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจำลองห้าสิบให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อพอกดสั่งซื้อนะครับ ระบบก็จะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับ กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเว็บของเรานะครับ เติมเงินครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ แล้วก็บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญคริปโตนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้กันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ลองให้ทุกคนเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดไลค์เราขึ้นยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นคนไทยแท้ล้วนมีตัวตนทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าลองเลื่อนดูได้เลยนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ อยากปั้มไลค์คนไทยแท้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ